สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีอยู่ทุ่งนาค่ะอยู่ ท่ามกลางแสงแดด สายลมและแสงแดดป๊าดฮ้อนหลาย ฮ้อนคักฮ้อนแน่ฮ้อนกระดอกกระเดียโอ้ยฮ้อนจนว่าอดถ่ายคลิปบ่ได้แล้วไป มาเฮ็ด โรงเรือน ปลูกผัก หน้าแล้งค่ะ เพราะว่าต่อไปนี้ปลูกผักกลางแจ้งบ่ได้แท้ มันสวนตายเบิด ก็เลย มีโครงการทำโรงเรือน เพื่อปลูกผักหน้าแล้ง จะเป็นศิลปินหรือเป็นเกษตรกร สลบแดด กินตำบักยมตัวไป อยู่เถียงนาหน่อยเฮา
บ่มีหอมอยู่บ่ได้บ่ต้องไปหยังเห็นหน่อยนึง
ตำใหญ่ล่ะ
ตำบักยมไปฝากผู้เฒ่า พอได้ยืมเงินเพิ่น
ห่วยโอ้โหดีเถอะ กินตำบักยมยืมเงินได้บ่
เอามันแดดเด้แล้วก็สิเข้าใจว่ากูคิดอยากพอดี แลงนี่ยืมจัง500เนี่ย
ปาดโทษหวังผลประโยชน์เอาหน่วยตำมาสู่กินเถอะ
เพิ่นได้ขอเฮา
โอ้ ไหนมีตอนปลาแดกเนาะ
บ่ได้ใส่ปลาแดกถุงเนาะ เอาไปใส่อีแม่ตำดีบ่ จกหุ้งกับใบบักขาม
แล้วตำแซ่บติ
เออ แล้วมักใส่ตอนอีแม่น่ะนะ
โอ้ เราบ่ตักปลาแดกอีแม่ไว้เนาะ ปลาแดกยายเต็นแซ่บ
บ่ได้เอากระปุกไป หมู่ตักไปเขาก็บองกินหมดไปอยู่คน
แล้วพี่น้อง บรรยากาศ แดด แดดแฮง ตำบักยมสู่กันกิน เริ่มแล้ว ตั้งเสาแล้วค่ะ มันเหลือไม้ตั้งเทิง ทีแรกว่าสิแค่ 2 เมตร บัดนี้ฟาดไปฮอด 3 เมตรตัวนี้ 2 เมตรครึ่ง ย่านมันยัง ย่านยามลมมา หอบหลังคาแล่น ไม่อยากเฮ็ดเตี้ยๆ ไว้ อีกอย่างหนึ่งแดดมันสิบ่ได้ส่อง แสดงความหมาย จะสิเฮ็ดคอนเทนต์อีหยังครับ แต่ละมื้อก็ได้ ฟังน้ำสวน ทั้งติ๊กต็อกอะ ไลฟ์สดบ่ได้ ไปกันไง เขากินข้าวตรงเวลาบ่
ไป
เที่ยงบ่
ปล่อยแพ้วอะ กินน้ำหิว
เอาไป ว่านเผาอันนี้ลุกมึมๆเละถืออันนี้เนี่ยตักน้ำแล่นอ้อมอยู่
จุดน้ำแรง
จุดตอนอยู่ผู้เดียว ทั้งฮ้อนน่ะ ทั้งสิปลูกผักทั้งมาจูดอันนี้ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ถ้าอยู่ใกล้ๆ ต่อไปนี่ซื้อผักอีตู่ต้องมาซื้อนำสวนรุ่งนภาเด้อค่ะเด้อ ลงผักอีตู่หลาย ปลูกอย่างเดียว เน้นผักอีตู่ผักอีตู่ลาว ต่อไปก็ ในนี่น่าจะเป็น ผักชี
ผักชีต้นหอมแต่ หอมอันเขาเอิ้นหอมแบง
หอมแดง นั่นนี่ที่ปลูกไว้นั่นล่ะหอมแดง
ต้องตัดปลายออกแม่นบ่คันมาปลูก
แม่น ยายกำลังอันมาไว้ให้อยู่ ซื้อมาจาก ร้านเขาเจ้า ขายให้กิโลละ120ต้องซื้อมาอันนั้นเครื่องกิโล
120นี่คือตะหากมันเตะคือทั้งต้นทั้งโอ้ตะ
หัว บ่มีต้นเด้เป็นหัว หัวหมูออกเหลืองๆน่ะ มันจะบ่แดง แดดร้อนครับ พอเวลานั้นเราก็ ลกต้นมันขาย นั่นหอมแดงมันนั่นจงไว้แล้วนั่นเพราะว่ามันขึ้นหัว นี่เราสิถอนไปตาก หัวมันแก่
เอามาปลูกมันเนาะ
มันค่อย
นี่เป็นหอมแดงโดยตรง
อันนั้นคือหอมแดง ตอนนี้เขาเรียกว่าหอมแดง
มีสองพันเด้ หัวหน่อยก็หัวใหญ่
เอา
หอมแดง
หัวน้อยแบบอันหอมหนองหงที่เขาว่านบ่อันไหนน้อย ที่เดี๋ยวนั้นเอามาขาย
ง่าย
พี่น้องจังไดก็ฝากน้ำแน่ก็แล้วกันนะคะ ซิงเกิลใหม่ก็ ถ่าย MV แล้วนะคะใส่เสียงใส่หยังเรียบร้อยแล้วรอแต่ รายละเอียดนะคะเก็บรายละเอียด เดี๋ยว ตั้งขายเป็นส่งสัญญาณมาจากไหนนะคะ เดี๋ยวสิ มาลงคลิปบอกพี่บอกน้องอีกเทื่อหนึ่งนะคะ หรือว่าสิโพสต์ทาง Facebook นะคะ เอาละค่ะพี่น้อง คลิปนี้นะคะ ลำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยว ถ้าคิดพองได้เดี๋ยวสิถ่ายคลิป <laughs> 8 ปีถ่ายเทื่อหนึ่ง จักสิถ่ายหยังเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็บ่ค่อยว่างอีหลีเดี๋ยวนี้ฟังน้ำสวน ผักอีตูซื้อมาไว้ ซื้อมาแล้วก็ปลูก ปลูก ปลูก ปลูกเองค่ะ เน้นปลูกเองนะคะ เอา ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ